นี่จ้า สิเป็นจั่งซี้ล่ะเนี่ย ยอดกำลังงามๆ เลยจ้า มาเบิ่งซื่อๆ ดอกจ้า บ่ได้เก็บไปกินดอก เพราะว่ามันอยู่ใกล้ทางนะจ้ะเนาะ บ่ได้ใส่ถุงมือนะจ้ะ ของแซ่บขึ้นเองตามธรรมชาติ ขึ้นทุกปีจ้ะ เก็บให้เบิ่งซื่อๆ เด้อจ้ะ บ่ได้เก็บไปกินเด้อจ้า เมื่อวานได้ไปลองแล้ว แซ่บอยู่ มื้อหน้าสิไปเก็บเฮือนเพิ่นพุ่นล่ะ นี่นะจ๊ะเนาะ ตรงนี้มันติดทาง สวัสดีจ้าทุกคน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผักชีล้อมเนาะจ้าเนาะ ว่าเขาเกิดหรือยัง สิพาย่างไปเบิ่งเนาะจ้ะ อยู่แถวๆ นี่ล่ะ บ่แน่ใจว่าแม่นผักชีล้อมบ่ เพราะว่าบ่เคยเก็บเนาะจ้ะ สิลองไปเบิ่งกัน โอ้ย ดอกไม้เพิ่นออกแล้ว ดอกไม้งามๆ พี่น้อง แวะถ่ายจักหน่อยกัน จุดมุ่งหมายของเฮาก็คือผักชีล้อม เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกัน ว่าเขาจะออกหรือยัง นี่จ้ะพี่น้อง มาถึงแล้ว มาเบิ่งผักชีล้อมจ้า กำลังเกิดเต็มเลยจ้ะพี่น้องเบิ่งเนี่ย นี่จ้ะนี่ เห็นบ่จ้ะ มันสิให้เบิ่งอันนี้เนาะจ้ะเนาะนี่ โอ้ย มือข่อยก็ได้ บ่ได้ทาครีม แห้งหมดละ โอ้ย ออนซอนหลาย สิให้เบิ่งนี่ มันสิเป็นจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งชัดๆ ยอดกำลังอ่อนๆ จ้ะ อีกจักอาทิตย์หนึ่งเนาะจ้ะเนาะ คิดว่าอีกอาทิตย์หนึ่งคือสิใหญ่ อีกอาทิตย์สองอาทิตย์พุ้นล่ะสิใหญ่กว่านี้ แต่ว่าถ้าต้นใหญ่แล้วก็บ่แซ่บ ถ้าสิเก็บต้องเก็บช่วงเขาอ่อนๆ ถ้าเขาออกดอกไปแล้วมันก็สิบ่แซ่บเนาะจ้ะ แม่นเบิดล่ะจ้ะ แต่ว่ามันอยู่ข้างทางเนาะ เฮามาเบิ่งซื่อๆ ดอกว่า บ่ได้มาเก็บดอกจ้ะ แม่นเบิดล่ะ แซ่บอยู่จ้ะ ต้นเพิ่นอ่อนๆ อยู่เนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ลมแฮง หนาว มีแดดแต่ก็หนาว นี่จ้ะ แม่นเบิดละจ้ะนี่ ก็สิเด็ดยอด จ้ะ แถวนี้ก็มี ข้างในนี่ อ่อนๆ อยู่ ข้างในนี่ปลอดภัยอยู่ แต่ก็บ่เอาไปกินดอก เก็บซื่อๆ โอ้ย ลมเด้อพี่น้องเอ้ย หนาว มาเบิ่งมือข่อย อย่าด่ามามือข่อยเด้อ ลมแฮงพี่น้องเอ้ย ลมแฮง ลมแฮง โพดโพลมก็ได้ เอาเหี่ยเบิดล่ะ